สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะที่ส่งคลิปเข้ามาสอบถามว่า เอ๊ะนางงามพม่าอยู่บนเวทีเดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวหัวเราะเขาเป็นอะไรหรอนะคะ แล้วก็หนึ่งวันสองวันที่ผ่านมานี้นะคะ ใน feed แอปสีฟ้านะคะ เวลาไถ feed ขึ้นไปเนี่ยก็ ในโลกโซเชียลพม่านะตอนนี้คือดราม่าร้อนระอุมากเลยเกี่ยวกับนางงามที่สวม National Costume นี่แหละนะคะ คือปกติก็ติดตามติดขอบเวทีนางงามคอยเชียร์ตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนเนาะ เวทีนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็เกาะติดขอบเวทีให้กำลังใจและติดตามตลอด แล้วปีนี้เนี่ยกระแสนางงามในพม่าค่อนข้างมาแรงมาก มาแรงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา แล้วปีนี้นะคะนางงามพม่าแต่แต่เองเนี่ยก็เพิ่งอายุ สิบแปด แล้วภาษาอังกฤษก็เก่งมาก แล้วถือว่าสวยมากคนหนึ่งค่ะ แล้ว เ, เวลาเขาเดินหรือตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความมั่นใจอย่างเงี้ยเนาะมีเสน่ห์สวยงาม แล้วแฟนคลับของน้องเขาก็เยอะมาก ทั้งคอยให้กำลังใจและคอยโหวตให้น้องเขานะคะ จนตอนนี้รู้สึกผลโหวตอะของน้องเขาจะอยู่ที่อันดับที่สองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องเขาแนะนำตัวก่อนเนาะ
I am Thae Su Nyein, your Miss Grand Myanmar twenty twenty-four, and I am eighteen years old and the youngest candidate of this year competition.
แล้วดราม่าในโลกโซเชียลพม่าที่เริ่มร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆในหนึ่งวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนก็คือเอ่อเริ่มมาจากวันที่แข่งขัน National Costume ที่ใส่ชุดประจำชาติขึ้นไปแข่งขันกันนะคะ วันนั้นเนี่ยน้องแต่แต่เขาก็ได้ใส่ชุดเอ่อเป็กตาโนไปยินมาก็คือเป็นชุดออกรบของราชินีเป็กตาโน เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องราชินีเป็กตาโนนิดหน่อยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นตำนานประวัติประวัติตำนานตำนานที่เล่าปากต่อปากเนี้ยเนาะ ก็ก่อนที่จะเกิดอาณาจักรพม่าขึ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีอาณาจักรปิวมาก่อนแล้วนะคะ แล้วพระนางเองเนี่ยก็เป็นราชินีที่ปกครองเมืองปิสโนในนครปิวเนาะ เมืองที่พระนางปกครองก็เป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็ยังมีหลายๆเมืองที่อยู่รอบนั้นเขาก็จะตีกันไปมาเรื่อยเพื่อที่จะเผยแผ่ขยายอำนาจของตัวเองอย่างเงี้ยเนาะ มีเจ้าเมืองหลายๆเมืองนะคะที่พยายามเข้ามาตีเมืองพิษณุที่พระนางปกครองอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครที่จะสามารถตีเมืองพิษณุได้เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าราชินีเปกตโนเนี่ยก็จะมีเหมือนพลังวิเศษนะคะ ของคู่กายวิเศษก็จะเป็นกลองวิเศษนะคะ ถ้าไปตีกลองวิเศษมาเมื่อไหร่เนี่ยระดับน้ำในเขื่อนก็จะสูงขึ้นแล้วก็ไหลมาท่วมทัพทหารแพ้พ่ายกลับไปหมดตลอดเลยนะ แต่สุดท้ายพระนางก็แพ้กลอุบายเล่ห์เหลี่ยมของกษัตริย์เมืองศรีเกษตรนะคะ ก็คือตุตปองมินเนาะ ก็ ได้มาทำลายกองวิเศษสุดท้ายก็ได้ยึดครองเมืองพิษณุแล้วก็ได้พระนางเนี่ยไปเป็นพระสนมด้วยหลังจากที่พระนางเสียชีวิตแล้วนะคะก็คนคนรุ่นหลังๆอ่ะก็นับถือพระนางเหมือนนัทนะคะนัทก็อารมณ์ประมาณ เทวดา ไม่ประมาณนั้นแหละนะคะนัทหรือนัทะเดี๋ยวเรื่องนัทเนี่ยจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆแล้วน้องแต่แต่เนี่ยก็ได้สวมชุดราชินีเปกตโนออกมาประกวดแล้วตอนที่น้องเขาเดินมาเนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนมีพลังบางอย่างอะเนาะแบบโอ้อินมากเลยนะน้องก็อินมากเดินไปถึงหน้าเวทีแล้วก็มีการกระทืบเท้าแล้วก็ชี้นิ้วไปแล้วก็เหมือนประมาณถลึงตาอย่างเงี้ยค่ะคลิปนั้นเนี่ยกลายเป็นไวรัลไปโอ้คนแชร์กันเยอะมากแล้วก็มีแต่คนชมนะคะว่าน้องเนี่ยสามารถเข้าถึง inner ของเอ่อราชินีที่ออกรบได้นะคะหลังจากคลิปนั้นแล้วนะคะก็มีคลิปที่น้องลงมาละด้านหลังเวทีแล้วน้องก็เหมือนเหมือนหายใจไม่ออกเหมือนแบบจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเนาะจนพี่เลี้ยงเนี่ยต้องเข้าไปแล้วบอกว่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะหลังจากนั้นน้องก็นั่งแล้วก็เหมือนร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้พอมีคนไปถามไปสัมภาษณ์น้องว่าตอนอยู่บนเวทีเป็นยังไงน้องก็บอกว่าเหมือน เหมือน วิญญาณของพระนางอะมาเข้าสิงสักแป๊บหนึ่งประมาณเนี้ยเนาะน้องก็เลยแบบมี inner ที่เดินอะไรแบบนั้นบนเวทีแล้วที่ร้องไห้แล้วหัวเราะบนเวทีก็คือพอพอสิ่งนั้นเหมือนที่อยู่ในตัวน้องออกไปแล้วน้องก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ได้ยินกองเชียร์ข้างล่างที่เชียร์ให้กำลังใจแล้วน้องก็แบบ ฉันทำเพื่อประเทศชาติแบบฉันทำสำเร็จแล้วน้องก็ตื้นตันแล้วก็ดีใจ ก็เหมือนบางทีเนาะคนเราตื้นตันดีใจแล้วน้ำตาจะไหลแต่ก็แบบยิ้มหรือน้ำตาจะไหลอ่ะน้องก็ตอบอย่างนั้น
အသက်အရွယ်နဲ့မလိုက်အောင် ဝင်နေထိုင်မှရ နောက်ဆုံးတော့ လုပ်နိုင်ခဲ့။
တို့ကလေးလေးအတော်ဆုံးပျော်လို့ကြတဲ့ပီတိမျက်ရည်ပါ။
ပျော်နေပြီတဲတဲပျော်နေ။
คลิปก็กลายเป็นไวรัลนะคะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีเพจที่คนติดตามเยอะเนาะก็ออกมาเขียนบทความที่เกี่ยวกับน้องแต่แต่เนาะ แล้วก็มีพี่คนนึงนะคะ อันนี้ก็คนติดตามเขาเยอะเหมือนกัน เขาก็มาเขียนบทความสั้นๆนะคะ แต่ได้ใจความแล้วคนก็แชร์กันไปเยอะ แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอหาก่อนที่แปลไว้เนาะ เอ่อ เขาก็มาเขียน เขียนบอกว่าการประกวดนางงามกระแสโด่งดังจนทำให้กลบข่าวสงครามเงียบ คือวันนั้นเนี่ยก็จะมีข่าวที่สะเทือนสะเทือนใจนิดนึงนะคะ ที่เหมือนชาวบ้านโดนโดนฆ่าสยองอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อ พี่เขาเขียนว่าตำนานเล่าปากต่อปากเรื่องราชินีที่อยู่แถบเมืองมะเกว แล้วข้ามแม่น้ำอิระวดีไปแล้วไปเป็นนัด เอ่อ นัดก็เป็นผีตายโหงอะเนาะที่ในเมืองสกายมันไม่ make sense เลยนะคะ และพี่เขาก็เขียนต่อว่าการประกวดนางงามอ่ะ คีย์อีกอันของนางงามคือการโปรโมทเรื่องสันติภาพของโลก หรือความสงบสุขของโลก เธอเห็นนางงามประเทศอื่นไหมที่เขาแต่งตัวมาแล้ว ที่เขาถือตัวหนังสือว่า Stop the War เนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าเธอดันหยิบคันธนูแล้วสวมชุดนักรบขึ้นไปเธอก็เลยพลาดรางวัลไปมั้ง เพราะเธอไม่เข้าใจคีย์ของนางงามที่ว่าสันติภาพของโลกนะคะ แล้วยังไม่พอพี่เขาเขียนต่ออีกว่า ยุคสมัยนี้มันเป็นยุคที่ปล่อยจานดาวเทียมจรวดขึ้นไปอวกาศแล้ว แต่ก็นะมาจากประเทศที่ห่างไกลวิทยาศาสตร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนอยู่เวทีทำไมถึงทำเหมือนมีวิญญาณมาเข้าร่าง ถ้าฉันเป็นกรรมการไม่ว่าจะสวยขนาดไหนก็ตามเป็น Gen Z ที่เกิดมาในยุค เอ ไอ แล้วยังมาแสดงแบบนี้ออกให้ฉันจะปัดเธอทิ้งทันทีนะคะ แล้วคนก็มากด love กดไลค์ กด ห้าห้าห้า คือเยอะมาก แล้วก็แชร์ออกไปกันเยอะมาก เราไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันนะคะ คอมเมนต์แรกค่ะบอกว่าเขียนเก่งจังนะ จริงๆอ่ะราชินีองค์นี้เป็นคนที่แพ้สงคราม แล้วเขาแต่งชุดราชินีที่แพ้สงครามขึ้นไปบนเวที มันเป็นนิมิตที่ไม่ดี แล้วตอนที่ราชินีคนนี้ตาย เขาก็เอายาพิษใส่ให้เจ้าเมืองศรีเกษตร แล้วสุดท้ายตัวเองก็ดันดื่มยาพิษนั้นตาย ไม่สมควรที่จะเอาเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องราวที่เอ่อเหมือนเหมือนลุ่มหลงในอำนาจจริงๆอ่ะควรจะเอาเยี่ยงอย่างแบบราชินีมอนชินซอปุที่สร้างวัดสร้างวาแบบนี้ถ้าเอาไปโชว์คนอื่นน่าจะดีกว่าไหมประมาณนี้นะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าหัวเราะเยอะเกินไปจนแก้มฉันเนี่ยเมื่อยไปหมดแล้วนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่า แล้วจะเอาอะไรกับเด็กอายุแค่สิบแปดนะคะถ้าเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจก็เราก็สมควรที่จะแนะนำเขาให้ที่ให้คำปรึกษาเขาประมาณนั้นนะคะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าถ้าเราให้กำลังใจและสนใจเรื่องการเมืองแบบนี้ ปัจจุบันบ้านเมืองเราก็คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ให้กำลังใจน้องแต่แต่เนาะก็ออกมาก็ออกมาตอบโต้เหมือนกันนะคะบอกว่า คุณก็อยู่ในประเทศนี้ถ้าเด็กทำผิดไปคุณเป็น senior citizen ก็เป็นรุ่นพี่ ประชาชนรุ่นพี่ ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่ใช่ไหมนะคะประมาณนี้นะถ้าแปลผิดขอโทษทีนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะบอกว่าตัวเราเองเรายังทำไม่ได้แต่ดันไปติว่าเขาแล้วไปกดห้าห้าห้าให้เขา เขาอะต้องผ่านอุปสรรคความยากเย็นทั้งหลายแล้วก็ไปแข่งขันสมควรที่จะเอ่อเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อีกคนนึงบอกว่าก็ดูอย่างซีเนียร์ข้างหน้าที่เขา พูดไปสิแล้วมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมนะคะอันนี้เหมือนโยงการเมืองนิดหน่อยเนาะ โอเคค่ะอีกคนนึงบอกว่าประเทศที่ไม่ไม่มีอะไรเหลือให้ภาคภูมิใจแล้วแต่เด็กคนนี้ยังพยายามที่จะให้มี ความภาคภูมิใจประมาณนี้เนาะแล้วแบบ ในระหว่างที่ไม่มีอะไรเลยก็พยายามผ่านความยากลำบากแล้วก็ยังไปแข่งขันนะคะเราเคารพและให้เกียรติคนพม่าที่ support น้องเขานะคะแล้วก็แล้วก็มาเขียนหนังสือยาวอย่างนี้แล้วก็เรียกร้องเป็นกระบอกเสียงเนี่ย พวกเธอคิดยังไงฉันน่ะงงจริงๆนะคะประมาณนี้เนาะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเห็นคนอื่นได้ดีแล้วเราก็ต้องมีความสุขกับเขาด้วยให้กำลังใจเขาไม่ใช่ดึงเขาลงมาแล้วเอ่อใส่ร้ายไม่ใช่ดึงเขาลงมาแล้วพูดให้เขาเสียกำลังใจ คนเราเนี่ยเราก็สามารถให้กำลังใจนางงามแล้วก็สามารถทำการเมืองไปได้ด้วยแต่เรื่องที่ทำให้คนอื่นเสียความรู้สึกอะไม่พูดดีกว่าไหมนะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า น้องเขาเก่งมากๆเลยไม่สมกับอายุ สิบแปด ของเขาเลย น้องแต่แต่ที่รักประเทศชาติขอให้เจริญรุ่งเรืองกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์คร่าวๆที่เอามาบอกนะคะ เพราะว่าดราม่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างร้อนระอุมากถึงวันนี้ยังไม่สงบยังไม่อะไรกันเลยนะคะ ก็ความคิดเห็นหลายๆแบบเนาะความคิดเห็นไม่เหมือนกันเนาะ นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะก็วันนี้จะลาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ